กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทสองเหรียญสองปศนะครับท่านว่าจะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่สำหรับสองเหรียญสองปศนี้นะครับท่าน เป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดใดเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าจะเงาวับจับใจอยู่พอสมควรนะครับท่านทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่าน เรามาดูครับว่าด้านหลังนั้นจะเป็นปีพศอะไรกันนะครับและถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับ ทั้งสองเหรียญแล้วก็โอ้โหรับรองเลยว่าถ้าใครมีนะครับ รวยเละแน่นอนเลยครับท่านตอนนี้หายากมากนะครับท่านสำหรับ เหรียญสิบบาทปีพศ ที่เป็นพระเศียรใหญ่ที่สองพศนี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าลักษณะของเหรียญครับเป็นแบบไหนครับเนี่ยลักษณะของเหรียญ ไล่ไปทีละเหรียญเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคือปนิเกิลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยดูดิครับสวยงามขนาดไหนครับอื หายากมากเลยครับแบบนี้ครับท่านที่จะได้คมชัดเจ๋วแบบนี้ครับดูใกล้ไปเลยดีกว่าครับตรงซื้อก็เห็นชัดเจนนะครับดูดิครับท่าน นี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านโอ้โหครับสวยงามมากครับท่านบรมรูปพระองค์ท่านก็คมชัดเจ๋วมากนะครับท่านนี่ครับที่ดูจากด้านล่างขึ้นไปด้านหน้าแล้วก็พระเศียรของท่านแล้วก็ด้านหลังนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับนี่ครับรู้สึกว่ากล้องผมจะมัวแล้วครับเนี่ยมันไม่ค่อยชัดให้ผมเลยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็เนี่ย นี่ครับ กล้องมัวครับต้องใช้ต้องซื้อใหม่ซะแล้วครับเนี่ยดูครับ ขอบเฟืองสลับเรียบรู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่านโอ้โหใช้ได้เลยครับท่านแบบนี้นี่หายากมากนะครับที่จะเจอเหรียญสมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับท่านดูสิครับ สวยงามจริงครับมาดูด้านหลังครับสำหรับเหรียญนี้ว่าเป็นปีพศอะไรนะครับด้านหลังครับ ประเทศไทยอักษรเบลนะครับท่านสามตัวที่กันอยู่นี่ครับตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรเบลนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับท่าน โอ้โหครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับนี่ราคาสูงมากครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านโอ้โหครับ ปีสองห้าห้าสามนี้นะครับท่านหายากมากครับกว่าจะเจอได้แต่ละเหรียญโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับผลิตน้อยหายากติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยเลย ส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามครับแล้วก็ต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับดูครับสังเกตดูแม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นไม่ล้นแหล่เลยครับถ้าเป็นแบบนี้ราคาดีมากเลยครับท่าน ด้านล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ เรามาดูครับเหรียญปีสองห้าห้าสามนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญเองครับท่าน หนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญเองครับท่านโอ้โหครับในระดับยูนซีนะครับอยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยบาทเลยครับท่านสูงมากเลยนะครับท่านติดอันดับที่หายากอันดับต้นๆเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทเลยนะครับสำหรับเหรียญ ปีสองห้าห้าสามนี้นะครับเรามาดูเหรียญที่สองครับนี่ครับดูเหรียญที่สองไปเลยนะครับลักษณะก็ใกล้เหมือนกันเลยครับท่าน จุดเป็นก็อยู่ด้านนอกจุดด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านสองเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านนี่ครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะมีรอยบุบ บี้อะไรมากมายไหมไม่มีครับก็ปกติธรรมดาเลยครับท่านแล้วก็ขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย เหรียญนี้ขอบเฟือง เป็นไงบ้างครับ โอ้ไม่เท่าไหร่ครับนี่ก็เห็นรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับแต่ไม่เห็นชัดเจนอะไรเลยครับ รอยบุบรอยบี้ก็มีนะครับแต่ไม่ถึงกับชัดเจนเลยครับก็นี่ครับ โอเคอยู่นะครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ด้านหลังนะครับเห็นชัดเจนนะครับนี่ครับตัวหนังสือครับดูใกล้ไปดีกว่าครับเออเมื่อกี้เห็นไม่ชัดครับต้องดูใกล้เลย ประเทศไทยครับอักษรบิว สามตัวที่กันอยู่ที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่านโอ้โหเหรียญนี้ก็ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ย อันดับที่เท่าไหร่เอ่ยอ้าวคู่มือหายไปไหนแล้วเนี่ย ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าห้าสี่เนี่ยส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ยตามลงไปนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เหรียญนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับเอาความกว้างของเหรียญก่อนแล้วนะครับขนาดแล้วกันก่อนนะครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่สามล้านเหรียญผลิตพอดีครับท่าน สามล้านเหรียญเลยนะครับ น้อยมากนะครับท่าน ผลิตสามล้านเหรียญผลิตพอดีนะครับท่านในระดับ ยู เอ็น ซี นั่นเหรอครับขอให้อยู่ที่เหรียญละ เท่าไหร่ครับนี่มองไม่ชัดเลย สองร้อยห้าสิบบาทครับท่าน สองร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับนี่ ใช่หรือเปล่านี่มองไม่ชัดเลยใช่ครับหนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ